พี่บวรสู่ขอใครนะพ่อ
ก็เอ็งไงสโหน
เองเอาผ้าผืนนี้ไปห่มเสีย
แม่เอาเงินจากไหนไปซื้อมาจ๊ะ ฉันเสียดายเงิน ฉันอยากให้แม่เก็บเงินเอาไว้ใช้หนี้มากกว่า
ปะโถจะไปเสียดงเสียดายกาไรฮะพวกเราไม่มีหนี้แล้ว
จะเป็นไปได้อย่างไรจ๊ะพ่อ
ก็พ่อบวรใช้หนี้ให้พวกเราหมดแล้ว
พ่อไม่น่าไปรับเงินเขามาเลย ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณเขา
พี่ไม่ต้องเรื่องมากหรอกนะ พี่บวรเขาเต็มใจช่วย
พี่ไม่เชื่อ ว่าคนอย่างพี่บวร จะทำดีโดยไม่หวังผล
พ่อบวรยอมใช้หนี้ให้ แถมเงินอีกก้อน เป็นค่าสินสอดสู่ขอ
สู่ขอใคร
ก็เอ็งไงสโหน
พี่บวรสู่ขอใครนะพ่อ
พ่อบวรอยากได้นางสโหนนี่เป็นเมีย
ไม่
ไม่จริง ไม่จริง พี่บวรทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันเป็นเมียพี่บวรแล้ว
อีสปา
เอ็งว่าอะไรนะ
ฉันเป็นเมียเขาแล้ว แล้วเขาก็สัญญากับฉันว่าจะมาสู่ขอฉัน แล้วพาฉันไปอยู่พระนครด้วย ฉันไม่ยอม เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฉันต้องไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
จำปาจำปาจำปาเอ็งกลับมาก่อน
จำปา
พ่อแม่หัวเด็ดตีนขาดฉันก็ไม่ยอมออกเดินกับพี่บวร ฉันรักกับพี่ดิน ฉันจะไปพาพี่ดินมาสู่ขอฉันสักวันนี้เลย
สโหน เดี๋ยวสโหนเอ็งฟังข้าก่อนสโหน
ปล่อยแม่ปล่อยฉัน
สโหน สโหนสโหนสโหน
อีสโหน
เดี๋ยวข้าจะไปพูดกับจำปาเองแล้วข้าจะไปบอกพ่อบวรให้เปลี่ยนใจมาเรื่องจำปา จำปา